สวัสดีนะครับเพื่อนๆทาง Socialcam ทาง Facebook นะฮะก็ แล้วก็ลูกค้าของร้าน Design by โต้งด้วยนะครับ วันนี้ เราก็ ภูมิใจนำเสนอนะครับ ประกาศสำนักข่าว Design by โต้งประจำดอนแลนด์นะครับ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มาภายในวันเสาร์และอาทิตย์นี้นะครับ เสาร์และอาทิตย์นี้เท่านั้นครับ เป็นโอกาสทองของคุณที่ต้องการจับจอง จับจ่ายใช้สอย สินค้าในร้าน อาทิเช่น รองเท้า เครื่องสำอาง หรือว่าจะเป็น เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ชุดตัดเนาะ หลายๆคนก็คงจะอยากได้ชุดตัดของร้านเรา แต่ก็เผอิญว่าราคาสูงนะฮะ เป็นชุดตัดลูกไม้นะครับผมก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ร้านเรามีโปรโมชั่น ลด 50% สำหรับเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็เครื่องสำอางนะครับ ก็ยังไงก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น หมดเขตเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ แล้วไง เดี๋ยวเจอกัน สอบถามรายละเอียดหรือสอบถาม <coughs> สิ่งเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0739517600 และ 0739511380 นะครับ ยังไงก็โทรมาเนาะ เรารออยู่ โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงเราก็มาจับจองมาดูกันเนาะ แล้วเจอกัน